สวัสดีครับ รายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ขอนำท่านมา รู้จักกับงบประมาณฐานสูง Zero-based Budgeting ของดีน่าใช้ครับ ครับ ในการจัดตั้งรัฐบาล รอบนี้นะครับ ก็จะมีการ ทำ MOU กัน นะครับ เป็นข้อตกลง นะครับ ซึ่งหนึ่งในข้อตกลงนั้นก็มีการกล่าวถึงวิธีการจัดทำงบประมาณ ที่เรียกว่า ZBB หรือว่า Zero-based Budgeting นะครับ แปลเป็นไทยก็ งบประมาณฐานศูนย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ หลักของงบประมาณฐานศูนย์ก็คือว่า จะไม่อิงนะครับ งบประมาณเดิมว่า หน่วยงานไหนเคยได้เท่าไหร่ โครงการไหนเคยได้เท่าไหร่ แต่ทุกอย่างเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มจากศูนย์ ก็คือมาคุยกันใหม่นะครับ ที่ งานที่ทำไปแล้วนะครับทำได้หรือไม่อย่างไร นะครับ ก็เริ่ม ที่ศูนย์กันนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะเสนอของงบประมาณ ก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ทำการบ้านมาอย่างดี แล้วก็ผู้ที่จะตัดสินใจ อนุมัติงบประมาณก็ต้องเตรียมพร้อมทำการบ้าน มาอย่างดี การใช้งบประมาณในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เร็ว นะครับ ปรับเปลี่ยนได้เร็ว แล้วก็ ทันต่อเหตุการณ์ แล้วที่สำคัญก็คือ เป็นการจัดการ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องนี้นะครับ ในการจัดตั้ง รัฐบาล พรรคก้าวไกลนะครับนำเสนอเรื่องนี้เนี่ย ก็ ให้เครดิตแล้วครับ เป็นเรื่องที่ดี น่านำมาใช้มากๆนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ เรื่องดีๆที่ นำมา เล่าสู่กันฟังนะครับ หากชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ จะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆที่จะนำเสนอต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ